สวัสดีครับ นี่คือมหะสระตะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนกรุงเทพกรีฑานะครับ ถนนกรุงเทพกรีฑาเนี่ยเขากำลังกรีฑาทับทำถนนกันใหญ่เลย แต่ในขณะที่ถนนกำลังสร้าง เราก็มีร้านอาหารที่น่าสนใจ ชื่อร้านว่า mongkey see mongkey do ที่นี่ลิงจะเห็นลิงจะทำอะไรต้องไปติดตามกันนะครับ ว่าร้านนี้เขามีความน่ารักมีคอนเซ็ปต์หรือมีรูปแบบยังไงเข้าไปดูข้างในเลยครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับผมพี่ช้างใหญ่ก็อยู่กับเจ้าของร้านนะครับ ชื่อคุณตองนะครับผมตองนี้ได้3เด้งนะครับ ไม่ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากจะทราบที่มาที่ไปของร้าน mongkey see mongkey do
ก็ร้านเราก็ ประมาณแบบอยากให้เหมือน outdoor ค่ะบรรยากาศร้านข้างในก็อยากให้แบบ โล่งๆสบายๆเวลาลูกค้าเข้ามาทานแล้วเหมือนกับความรู้สึกอยู่ข้างนอกแล้วมีต้นไม้ได้รับความสดชื่นเข้าไปอะค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นลิงด้วยครับ
เป็นลิงเพราะว่าพอดีลูกพี่สาวอะค่ะ2คนเนี่ยเขาจะซนมากเลยแล้วคนโตเนี่ยเขาเวลาเขาทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น้องคนเล็กก็จะทำตามตลอดอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าทำเป็นรูปลิงขึ้นมา
อ๋อ ก็คือร้านมาจากไอ้ลูกลิง2ตัวนี้เองนี่มันซนมาก
ใช่ใช่ค่ะแล้วเขาเป็นแบบผู้ชายทั้ง2คนซนมากเราก็เลย
เปิดมานานยังครับ
ก็ได้ประมาณปีหนึ่งอะค่ะ
การตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็ถือว่าโอเคนะคะลูกค้าที่ผ่านมาที่เข้ามาลองทานเขาก็โอเคทุกอย่างค่ะว่าอาหารอร่อยบรรยากาศดีใช้ได้แล้วก็ทุกวันนี้ก็เป็นลูกค้าประจ
กลางคืนมีเพลงฟังไหมครับ
ำมีค่ะ
มีกี่วงครับ
มี2วงค่ะรอบแรกนะคะจะเป็นขึ้น 1 ทุ่มนะคะแล้วก็จะร้องประมาณ2
2เพลงจบเลย
ไม่ใช่ค่ะชั่วโมงครึ่งค่ะ
ก็คือ 2เบรก
ใช่ค่ะ
และคราวนี้อาหารขึ้นชื่อของที่นี่มีอะไรบ้าง
มีปลากะพงหลายใจกุ้งผัดพริกเกลือนะคะกุ้งทอดกระเทียมแล้วก็กะหล่ำปลีทอดน้ำปลาค่ะ
ได้ข่าวว่าปลากระพงหลายใจนี่เป็นเมนูเด็ด
สดมากค่ะใช่ค่ะ
เอาละครับ เมนูนี้เนี่ยนะฮะเรามีเชฟของร้านเนี่ยจะมาทำให้เราดูด้วยหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันก่อนแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับผมเชฟเกตครับผมมาแนะนำเมนูปลาไหลใจครับผมปลาที่เราจับเป็นๆมาแล้วก็มาถอดเกล็ดเสร็จแล้วแล้วก็ตะไคร้ถูตัดกลิ่นคาวค่อยมาบ้างเสร็จแล้วเราล้างน้ำอีกทีนึงแล้วค่อยไปทอดครับผมส่วนเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายครับมีมะม่วงประมาณครึ่งลูกหั่นมาเป็นลูกเต๋าแล้วก็แครอทหั่นเป็นลูกเต๋าหอมแดงครึ่งลูกแล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าเหมือนกันแล้วก็มีขิงหัวสามอย่างนี้เราจะเอาแครอทกับหมูบดกุ้งปลาหมึกไปลวกก่อนนะครับเครื่องปรุงก็มีน้ำมะนาวน้ำปลาน้ำตาลเผานมสดจังชั่นผมใช้อยู่นะครับก็ผสมเข้ากัน
ว้าว ตอนนี้อาหารอยู่เต็มโต๊ะเลยนะครับ น่าทานทั้งนั้นเลย อันนี้ก็คงจะเป็นเมนูแนะนำที่เชฟบอกใช่ไหมครับหน้าตาของปลากระพงหลายไต
ใช่
เชฟก็เป็นคนคิดเมนูเอง
ไม่ค่ะคือของคุณแม่อะค่ะคุณแม่เขาจะคิดเมนูอาหารเขาเป็นคนชอบทำอาหารอะค่ะคิดมาเป็นสูตรของคุณแม่
อ๋อ นี่สูตรของที่บ้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนี่คือ
กุ้งผัดพริกเกลือค่ะ
กุ้งผัดพริกเกลือ ไม่เห็นตัวกุ้งเลยใช่ไหม
ไม่มี <chuckles> เดี๋ยวเราต้อง
เนื่องจากว่าร้านของคุณตองเนี่ย
ไม่หวงเครื่องค่ะ
ไม่หวงเครื่องนะครับ เครื่องปรุงทั้งนั้นเลยที่กลบหน้ากุ้งอยู่นะฮะทานได้หมดเพื่อสุขภาพด้วยนะครับ
ทานได้หมดเลยนะคะ ใช่ค่ะ
ดูหน้าตากุ้งหน่อยฮะว่าเป็นยังไงคุณตอง
ได้ค่ะ นี่เลยค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะใช้กุ้งแม่น้ำตัวโตๆเลยนะคะ
อ๋อมีเครื่องดื่มมาด้วยครับผม
อ๋อได้ได้ค่ะ
สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเพชรค่ะ
ชื่อเพชรเหรอครับ ครับ ทำไมชื่อเพชรอะครับ
มาตั้งให้
ครับผม ไม่น่าถามเลยกู <laughs> นี่คือเขาเรียกว่าอะไรครับ
อิตาเลียนโซดา
อิตาเลียนโซดานะครับ นี่คือ
กุ้งทอดกระเทียมค่ะ
กุ้งทอดกระเทียมนะ เห็นตัวกุ้งไหมครับ ไม่เห็น เพราะว่าถูกกระเทียมกลบหมดนะฮะ
<chuckles>
ตัวกุ้งก็กุ้งตัวใหญ่ๆ เป็นกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่จริงๆนะครับ
กุ้งแม่น้ำค่ะนี่ค่ะ
ทราบมาว่าร้านคุณตองนี่จะเน้นเป็นพวกปลา
ใช่ค่ะ
กุ้งแล้วก็เป็นพวกอาหารทะเล
ใช่ค่ะปลาเราจะสดมากแล้วก็กุ้งเราจะสดมากค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะเป็นเมนูพวกปลากุ้งหรืออาหารทะเล
เพราะว่าเราอยากให้เป็นทุกอย่างจะต้องเป็นของสดที่ลูกค้าเข้ามาทานแล้วจะได้ความรู้สึก
กลับไปถึงที่บ้านเลยที่บ้านต้องเป็นคนชอบทานอาหารทะเลกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะชอบมาก
ถึง คือส่วนใหญ่นะเจ้าของร้านที่ชอบทานแบบไหนก็อยากจะทำแบบนั้นเพราะว่าที่บ้านทำอร่อยกันแล้วก็อยากจะแบ่งให้กับเพื่อนๆหรือว่า
ใช่
ลูกค้าเข้ามาได้ทานกัน
ใช่
นอกจากร้านอาหารแล้วเนี่ยนะครับ Monkey See Monkey Do เนี่ยทราบว่ามีอย่างอื่นด้วย
ใช่ค่ะร้านเราตอนนี้จะมีเป็นกาแฟเบเกอรีแล้วก็มี car care ด้วยค่ะ
เรียกได้ว่ามาร้านเดียวนี้ครบวงจรเลยนะครับ เข้ามาจอดรถปั๊บเอารถไปล้างแล้วก็มาดื่มกาแฟชิลๆกันนะครับ ส่วนในยามค่ำคืนก็มีเพลงฟังด้วย ส่วนใครที่ติดอกติดใจติดลม ก็สามารถที่จะเข้าไปร้องเพลงในห้องคาราโอเกะได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดต่อสำรองที่นั่งหรือว่าจะสอบถามเรื่องอื่นๆใดๆเนี่ยติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ ที่IG LINE แล้วก็เฟซบุ๊กนะคะ แล้วก็สำรองที่นั่งได้ที่ 027316066 ค่ะ
สำหรับทั้ง 3 ที่นะครับ ชื่อเดียวกันก็คือ Monkey See Monkey Do
PC Monkey Do BKK นะคะ ถ้าวันเกิดนะคะพิเศษหน่อยจะได้ส่วนลด 15% แล้วก็มีลูกโป่งจัดให้ด้วยค่ะ
ใครที่ดูมหาสรตะอยู่นะครับ แล้วบอกว่า โอ้โห รู้จักร้านนี้จากมหาสรตะพี่ช้างใหญ่ลดไปเลย 10% ทันทีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้ ผมก็จะสมาลุยแล้วล่ะครับผม หน้าตาน่าทานมากเลยแต่ละอย่าง ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
วันนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ มหสรตะก็ขอแนะนำร้านเท่ๆดีๆ แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้สวัสดีครับ